พอเข้าเดือนสิงหาเรากำลังเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งเพื่อไทย เกมนี้ยังไม่จบ อุ๊งอิ๊งบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะฮะ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะให้กับนักข่าวได้ดูเพราะเขาเชื่อว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้และจากนั้นพ่อเขาก็จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยหลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ แตกต่างกันนะฮะราวฟ้ากับดิน เพราะสิ่งที่จะเผชิญ ในช่วงที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรี ในรอบที่หนึ่ง นะฮะอ๋อขออภัยดีรอบที่สองนี่รอบที่สองซึ่งเป็นของ ทางฝั่งเพื่อไทยนะฮะเขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วผมว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์มากกว่านั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจคงเป็นเรื่องราวของสถานการณ์ทางการเมือง สถานการณ์ทางการเมืองช่วงนี้ต้องจับตามองฮะ เพราะว่าตอนนี้เพื่อไทย ไปพยายามจับมือกับก้าวไกลอีกรอบไปขอคำมาไปก้มกราบก้มการ ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
พวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนานะครับต้องขอบคุณทางพรรคเพื่อไทยนะครับที่ได้ให้เกียรติส่งไมตรีจิตนะครับ ส่งเทียบเชิญมายังกับพวกเราชาวพรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนั้นพวกเราได้ไปพูดคุยหารือถึงแนวทางนะครับแล้วก็จุดยืนของพรรคชาติไทยพัฒนา หลังจากที่ได้มีการคุยกันวันนั้นแล้วการได้รับเทียบเชิญในวันนี้นะครับก็แสดงให้เห็นถึงการที่พรรคเพื่อไทยและพรรคชาติไทยพัฒนานั้น มีแนวคิด มีแนวนโยบายมีทัศนคติในหลายๆเรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันนะครับแล้วก็สามารถทำงานด้วยกันนะครับน่าจะเป็นผลดีกับประเทศที่สุด ดังนั้นวันนี้เองพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ต้องขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งสารเชิญมานะครับและพอมีแนวนโยบายแนวคิดแนวทัศนคติต่างๆที่ตรงกันนั้นเราก็ยินดีครับที่จะตอบรับคำเชื้อเชิญของพรรคเพื่อไทยในการเข้าร่วมนะครับในการที่จะทำงานในฐานะเป็นพรรคร่วมรัฐบาล และเมื่อถึงเวลานั้นแล้วก็เชื่อมั่นอีกเช่นกันครับในศักยภาพของพรรคเพื่อไทยในการที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเพื่อที่จะสร้างความมั่นคงนะครับแล้วก็การเดินหน้าของเศรษฐกิจและอีกหลายๆมิติของประเทศไทยไปข้างหน้าทางพวกเราชาวชาติไทยพัฒนาก็ขอขอบคุณครับทางพรรคเพื่อไทยที่ได้ส่งเทียบเชิญมาในเช้าวันนี้ครับขอบคุณครับ
คำถาม เรื่องข้อกังวลของสวบางส่วนที่เห็นว่าพรรคเพื่อไทยเองนะครับได้ไปพูดคุยกับพรรคก้าวไกล แล้วจะมีความกังวลว่า จะมีการดึงเข้ามาร่วมรัฐบาลในช่วงหลังเนี่ยผมกลับเรียนด้วยความเคารพยิ่งนะครับ เรากับพรรคก้าวไกลเนี่ยพยายามที่จะจัดตั้งรัฐบาลร่วมกัน โดยมีพรรคก้าวไกลเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ผลการทำหน้าที่ของพวกเราในนามแปดพรรคร่วมสามร้อยสิบสองเสียงทุกท่านทราบอยู่นะครับว่า ไม่ประสบผลสำเร็จ ได้รับการ ไม่ได้รับการสนับสนุนจาก เสียงในรัฐสภา พรรคเพื่อไทยได้รับการส่งมอบจากพรรคก้าวไกลให้มาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลภายใต้เงื่อนไขของ แปดพรรคสามร้อยสิบสองเสียง เอ็ม โอ ยู เดิมนะครับเราพยายามอย่างถึงที่สุดนะครับ ถึงที่สุดที่จะขอคะแนนจากทุกภาคทุกฝ่าย เพราะในสามร้อยสิบสองมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าเราเดินทางเดิมนะครับเราก็ได้มาแค่สามร้อยยี่สิบสี่คงไม่มากกว่านั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็ต้องหาความร่วมมือจากทุกพรรคทุกฝ่ายนะครับ จากการที่เราไปสอบถาม ไม่ว่าจะเป็นรายบุคคลนะครับสมาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกวุฒิสภา และพรรคการเมืองที่เราทำอย่างเปิดเผยนะครับ และเน้นย้ำผมต้องขออนุญาตใช้เวทีนี้กลับเรียนด้วยความเคารพว่าที่เราทำอย่างเปิดเผยเนี่ย เพื่อเราต้องการคำตอบที่เปิดเผยว่า ทำไม เขาถึงไม่ลงคะแนนให้กรณีที่เราจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกล คำตอบชัดครับ คำตอบชัดไม่ว่าจะมีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองจะแก้ไขไม่แก้ไข หรือไม่เนี่ยสี่พรรคการเมืองตอบชัดว่าไม่สามารถร่วมรัฐบาลได้ ไม่สามารถลงคะแนนให้ได้ มีเพียงหนึ่งพรรคการเมืองเท่านั้นเองครับ ที่บอกว่าถ้ามีการปลดล็อกเงื่อนไข ไม่แตะต้องไม่แก้ไข ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเขาสามารถเข้าร่วมรัฐบาลได้ นี่คือคำตอบที่ชัดมาก เราเองก็มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องหาคะแนน หาเสียงเพิ่มจากพรรคอื่นภายใต้เงื่อนไขว่า ถ้ามีพรรคก้าวไกลอยู่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลจะไม่ได้คะแนน การบริหารจัดการในเรื่องนี้เนี่ย เราเองจำยอมที่จะต้องทำนะครับ จำยอมที่จะต้องทำ เราไม่เคยเกลียดพรรคก้าวไกล เราไม่เคยปฏิเสธแต่ปฏิเสธเสียงพี่น้องประชาชนที่ให้มา แต่สถานการณ์อย่างนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่เดินหน้าทำอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองมันเป็นอย่างนี้เนี่ยเท่ากับปฏิเสธความรับผิดชอบต่อพี่น้องประชาชนและต่อประเทศชาติบ้านเมือง เพราะฉะนั้นการที่เราจะแสวงหาเสียงเพิ่มเติมขึ้นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่เราได้รับมอบหมาย ส่วนเรื่องของสวนะครับ ที่มีข้อกังวลเนี่ยหลังจากที่เราเดิน หาเสียงนะครับ ในนามของพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมอื่นๆที่เราประกาศไปแล้วเนี่ย โดยไม่มีพรรคก้าวไกล การที่เราไปพูดคุยกับทุกพรรคนะครับทุกบุคคลทุกส่วนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นก้าวไกลหรือพรรคใดๆเนี่ยเพื่อขอคะแนนในการ พิจารณามาโหวตนายกรัฐมนตรีนะครับไม่ได้มาจัดตั้งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเราติดล็อกรัฐธรรมนูญวิกฤตรัฐธรรมนูญที่มันมีล็อกอยู่ตรงนี้เนี่ย ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายเราก็พยายามที่จะขอให้ทุกพรรคทุกฝ่ายมามีส่วนร่วม ซึ่งเป็นเอกสิทธิ์นะครับ แต่เราก็พยายามทำหน้าที่ถึงที่สุดเพราะฉะนั้นการเดินทางไปพูดคุยกับทุกพรรค เช่นกรณีพรรคก้าวไกลเมื่อวานเนี่ยเป็นเจตจำนงเพียงเพื่อ ไปสอบถามขอความร่วมมือว่าเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนที่เราจะมาปลดล็อกรัฐธรรมนูญ ในเงื่อนไขของรัฐธรรมนูญนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเจตนาที่จะทำเราไม่ได้ไปเชิญชวนพรรคก้าวไกลให้มาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลไม่มีพันธสัญญาว่าจะต้องเอาพรรคก้าวไกลมาร่วมรัฐบาลหลังจาก นี้เพราะฉะนั้นผมก็เชื่อว่า ความกังวลของสวบางส่วนที่ท่านพูดถึงเนี่ย เราสามารถที่จะตอบคำถามได้โดยพฤติการพฤติกรรมนะครับที่เรากระทำอยู่ขณะนี้และให้ความมั่นใจเขา ให้ความมั่นใจกับทุกภาคส่วนผมก็เชื่อว่าน่าจะได้รับการยอมรับ
ให้กำลังใจเพื่อนสสพรรคก้าวไกลอภิปรายนะครับเห็นว่าวันนี้มีรายงานเข้าหลายเรื่องนะครับแล้วตอนนี้ก็เรื่องอสมก็น่าจะเป็นเรื่องที่พรรคก้าวไกลอยากจะอภิปรายกันเยอะ ถ้าอยู่ที่อื่นเวลาจะให้กำลังใจมันต้อง Wi-Fi มาถ้ามาที่นี่มันบลูทูธก็คงถึง แล้วก็ รองประธานสภาก็ อยู่ที่นี่พอดีก็เลยเดี๋ยวจะลงมากินไอติมร้านโปรดที่มีมะพร้าวปั่นตรงนี้ก็ไอติมตรงนู้นก็เลยแวะมากินไอติมซะหน่อย
ครับ
โอ้ขอบคุณมากที่ออกข่าวร้าย กินมะพร้าวปั่นก็ได้
พี่
ปกติก็เนี่ยแหละกินอยู่สองสามร้าน
พี่พี่ติมครับเห็นเมื่อวานที่เขาไปง้อเราไปพูดคุยกันเนี่ย
ครับ
ชัดๆแล้วเราให้อภัยเขาไหมยังรักเขาอยู่ไหมครับ
ก็รับฟังกันนะครับอย่างที่ได้ พูดกับนักข่าวสั้นๆไปแล้วนะครับว่าก็เป็นการสื่อสารทั้งสองฝ่ายแล้วก็รับฟังกันทั้งสองฝ่ายแล้วก็คงยังไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่านั้นนะครับก็คงจะรับฟังแล้วถ้าเกิดมันมีทางฝั่งนู้นมีคำถามทางฝั่งนี้มีคำถามก็คงจะนัดเจอกันเรื่อยๆก็คงจะ
ครับ
ประมาณขนาดนี้ก่อนนะครับณปัจจุบัน
มีโอกาสที่จะโหวตให้เขาบ้างไหมครับ
ยังยังจะรับฟังกันก่อนแล้วก็คงต้องลองดูว่ามันมีคำถามอะไรที่มันเป็น further question หรือมีคำถามอะไรเพิ่มก็อาจจะสอบถามกลับไปแต่ผมก็คิดว่าถ้าถ้าจะเป็นสาระสำคัญจริงๆก็คงจะต้อง รับฟังกันแล้วก็คิดให้รอบคอบอันนี้ก็คงเป็นเป็น message สำคัญเป็นสาระสำคัญ
เพื่อไทยบอกว่าอยากให้ตั้งรัฐบาลแบบสลายขั้วแล้วก็ให้ก้าวไกลโหวตเนี่ยเพื่อเป็นการปิดสวิตช์ของสวพี่ทิมมองเรื่องนี้ยังไงครับ
รับฟังครับก็คือยังฟังในสิ่งที่เขาเสนอแล้วก็ตั้งใจฟังอยู่
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าฟังแล้วยัง มีคำถามต่อก็จะถามทางคุณอุ๊งอิ๊งกลับไปว่าหมายความว่ายังไงเลยแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้อาทิตย์นี้น่าจะเป็นอาทิตย์ที่ฟังมากกว่าอย่างอื่นเพราะว่าสถานการณ์ก็จะลองดูว่ามันทำอะไรให้มันคลี่คลายได้บ้างแต่ก็ต้องรับฟังความคิดเห็นแล้วก็มันก็มีเรื่องที่จะต้องปัจจัยให้คิดให้รอบคอบหลายเรื่องโดยที่ ยึดหลักการให้เป็นสำคัญ แล้วก็ยึดในสิ่งที่เราเคยให้คำสัญญาตอนหาเสียงเป็นสำคัญนะครับก็คงจะอธิบายได้ว่ามันมีหลักประกอบการพิจารณาอย่างไรบ้าง
เท่าที่นั่นยังตั้งแต่ที่เราไปคุยนะครับวันนั้นที่ไปคุยที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการทาบทามอะไร แต่พวกเรานะครับใน กลุ่มเราเนี่ยก็ได้ คุยกันแล้วและปรึกษาหารือกันแล้วนะครับก็เห็นว่าประเทศเนี่ยจำเป็นจะต้องมีรัฐบาลเร่งด่วนนะครับเพราะว่า ปัญหาแล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะปัญหาในพื้นที่เนี่ยไม่เรื่องภัยแล้งและบางทีอย่างเช่นพี่ๆจังหวัดตากเนี่ยก็มีเหตุน้ำท่วมซึ่งมันเป็นปัญหาของประเทศที่ต้องรับได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วนนะครับแล้วก็ประเทศก็ควรจะมีรัฐบาลนะครับก็เราเลยเห็นว่าเราก็จะสนับสนุนนะครับทางพรรคเพื่อไทยครับผม
ทักษิณใจเย็นหน่อยได้ไหมครับ ผมเชื่อในฝีมือของท่านนะฝีไม้ลายมือของท่านนะท่านเป็นคนเก่งคนหนึ่งนะผมศรัทธา แต่ว่า ท่านใจเย็นหน่อยได้ไหม ไหนๆก็ต่อสู้มาตั้งนานแล้วเหลืออีกนิดเดียวอย่าเพิ่งกลับประเทศ ปล่อยให้ขบวนการให้มันสุกงอมก่อนได้ไหม อ่าอย่างโง่ท่านเป็นด็อกเตอร์ที่โง่ตอนนี้โดนเขาหลอกเหรอ เหมือนเหมือนผลไม้ประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยผม วิเคราะห์ชาวบ้านนะกำลังสุกงอม กำลังร่วงทีละลูกทีละลูกก็เหมือนไอ้พวกแก่ๆอะไรมันกำลังร่วง อันนี้คือหลักธรรมชาติของประชาธิปไตยท่านมองไม่ออกเหรอฝากแค่นี้แหละครับผม ไม่ให้โอกาสนะครับคนไม่ใช่เด็กอนุบาลนะครับ ใส่สูทห้าร้อย ทั้งหมดนะครับมันโตแล้วครับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกนะมันจะให้ มันจะให้โอกาสได้ไง พูดกับเด็กยังรู้เรื่องกว่าครับ วันนี้ ถ้าก้าวไกลเป็นเด็กนะครับยังมีจริยธรรมทางสังคมมากกว่ามีความรับผิดชอบเช่น ไม่มุสาไม่ผิดศีลข้อห้าไอ้ข้อสี่ ถ้าการเมืองนี้ พวกนี้นะผิดศีลข้อสี่ทั้งหมดครับมุสา สู้เด็กไม่ได้รักษาศีลธรรมนะครับฉะนั้นแล้วฝากไว้ให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า นี่คือความจริง พรรคการเมืองเนี่ยมุสาทั้งหมดครับไม่ทำเพื่อประชาชนครับแต่ทำเพื่อนายทุนและประโยชน์ตัวเอง
หลังจากที่ เพื่อไทยถีบก้าวไกลออกไป นะต่อมาจัดตั้งรัฐบาลปรากฏว่าเสียงไม่พอได้สองร้อยกว่าเสียงสองร้อยห้าสิบกว่าเสียงก็ต้องไปขอกราบกราน นะฮะขอคำมาขอโทษ ฝั่งก้าวไกลนะฮะเพื่อที่จะขอกลับมาโหวตให้ อ้างว่าจะมีการปรับคณะรัฐมนตรีในภายหลังขอให้มีการโหวตให้ก่อน นะครับ และก็จะมีการเปลี่ยนแปลงลดโควต้าหรือดัน นะพรรคการเมืองฝ่ายขวาอย่างภูมิใจไทย นะฮะ หรือพรรคอื่นๆที่เข้าไปร่วม นะครับ พอได้ไม่นานนะ พลังประชารัฐก็ส่งสัญญาณพร้อมที่จะไปเข้าร่วมโดยลุงไม่ไปนะฮะรวมไทย รักษาชาติก็พร้อมจะไป นะฮะ มีคนตั้งคำถามกับผมว่าเฮ้ยตกลงเป็นไงกันเนี่ยตกลงมันตั้งได้หรือเปล่าและเศรษฐาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ คุณส่วนถ้าสังเกตให้ดี สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นการข้ามขั้ว มันขัดต่ออุดมการณ์ มันขัดต่อความรู้สึกของประชาชน นะครับ มันเกิดความไม่พอใจของประชาชนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเหลืองฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินและฝ่ายส้ม ทำให้ตอนนี้สิ่งที่เราเห็นในระหว่างเดือนที่ผ่านมา พรรคส้ม นะ กำลังเผชิญกับสิ่งที่เรียกว่าวิกฤตศรัทธา นะครับพิธาไม่ได้เป็นสสแต่ก็ยังเข้าไปในสภาพยายามแสดงตัวตนว่าฉันยังอยู่และบอกเลยฉันอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายค้านก็ได้นะ นะ ส่วนหมออ๋องนะฮะซึ่งเป็นรองประธานสภา ถ้าบอกว่า ถ้าได้เป็นฝ่ายค้านต้องลาออกจากรองประธานสภาเพราะรัฐธรรมนูญเขียนแบบนั้นระเบียบสภาเขียนแบบนั้น เขาว่าไงทราบไหมฮะเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลเนี่ย มันเป็นเพราะรัฐธรรมนูญไม่ดี แต่ไม่รู้จักดูตัวเองไม่ดี กติกาเขาวางไว้ พอเสียอำนาจพวกก็อ้างรัฐธรรมนูญเสียอำนาจพวกก็อ้างรัฐธรรมนูญ นะครับตอนนี้คนกำลังสับสนตกลงยังไงว่าพลังประชารัฐก็จะไปรวมไทยสร้างชาติก็จะไป นะฮะแล้วก็ชาติไทยพัฒนาก็ไปแล้วนะฮะไปอีกเก้าเสียง ในขณะที่ภูมิใจไทยก็ไปด้วย คุณส่วนเนี่ยไหมฮะเห็นการข้ามขั้วไหมที่ผ่านมาจะเป็นจะตาย นะจะฆ่ากัน ตีหนูตีหมาไล่ลุงตอนนี้โอ้ยลุงเลิงก็ได้ สิ่งที่เราเห็นคือสันดานของนักการเมือง นะฮะ ยิ่งนานวันเดือนที่ผ่านมาเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเราเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับก้าวไกล พอเข้าเดือนสิงหาเรากำลังเห็น สิ่งที่เกิดขึ้นกับทางฝั่งเพื่อไทย เกมนี้ยังไม่จบ อุ๊งอิ๊งบอกว่ามีเซอร์ไพรส์นะฮะ มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะฮะให้กับนักข่าวได้ดูเพราะเขาเชื่อว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้และจากนั้นพ่อเขาก็จะเดินทางกลับมายังประเทศไทยหลังจากที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แต่ในเชิงงานสังเคราะห์ แตกต่างกันนะฮะราวฟ้ากับดิน เพราะสิ่งที่จะเผชิญ ในช่วงที่มีการโหวตนายกรัฐมนตรี ในรอบที่หนึ่ง นะฮะอ๋อขออภัยดีรอบที่สองนี่รอบที่สองซึ่งเป็นของ ทางฝั่งเพื่อไทยนะฮะเขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์แต่ในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองแล้วผมว่าจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์มากกว่านั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
พ่อหลวงในดวงใจ พ่อมีแต่รักพ่อมีแต่ให้ พ่อคิดพ่อสร้างพ่อทำเรื่อยไป หนักเพียงใดพ่อไม่หวั่น อุปสรรคพ่อไม่ท้อ พ่อเดินต่ออย่างมุ่งมั่น ด้วยความรักความผูกพัน พ่อไม่พรั่นทุกพ้องภัย ในยามที่เราหลับพ่อเรานั้นยังตื่น ยืนเคียงข้างอยู่ทุกวันคืนพ่อคิดถึง แต่ลูกหลานไทย สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ให้ทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ สายทานแห่งความรักของพ่อไม่เหือดหายทุกก้าวที่พ่อย่ำไป พ่อให้รักนำทาง พ่อไม่เคยบอกให้รักพ่อแต่พ่อพร่ำบอกให้รักกัน คำสอนของพ่อเรานั้น ให้นานเท่านานลูกจะไม่ลืมทรงสถิตในดวงใจ ไทยทุกดวง โอ้พ่อหลวง ในดวงใจ โอ้ พ่อหลวง ในดวงใจ